ชาแนลค่ะ วันนี้พาผู้เฒ่ามาเก็บหอยค่ะ หอยเชอรี่ค่ะ ใครจะเอามาก้อยก็มาเอานะคะ ที่บ้านแม่เพียวค่ะ อยู่ตำบลกุสุมาลย์ค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ วันนี้หันสิพาผู้เฒ่าเพิ่นลงไปเก็บค่ะ มาติดตามเลยนะคะ ตามต่อเลยค่ะ แม่เพียวนะคะนี่ มาติดตามเลยค่ะ อากาศยามเย็น 5-6 โมงแลงค่ะท่านผู้ชม นะคะนี่ นี่นะคะ มาตักหอยเชอรี่ค่ะ นี่นะคะนี่ ไข่หอยเชอรี่ค่ะท่านผู้ชมมึงนี่ โอ้ย ลมเย็นมีแฮงขนาดท่านผู้ชมเอ้ย บรรยากาศดีขนาดเด้อ บ้านแม่เพียวชาแนลนี่ ท่านผู้ชมบ่สะออนบ่ วิวดีขนาดค่ะท่านผู้ชม เบิ่งนี่ ยามเย็นนี่คักขนาดเด้อ มีความสุขกับการเป็นชาวไร่ชาวนาค่ะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย คักขนาด อากาศยามเย็นแบบนี้ค่ะ นาก็ต้องอยู่ริมทางนะคะท่านผู้ชม จังม่วนจังมีความสุข วิวสวยค่ะ เบิ่งนี่ เขียวเลยท่านผู้ชม คักขนาด หน้าอำเภอกุสุมาลย์นะคะ นี่บ้านแม่เพียวค่ะ เอาเพิ่นกำลังตักค่ะนี่ นี่แหละ เออ คุณอีกค่ะผม ลองโชว์ดูในกระจาดเจ้านี่ นี่นะคะ อ่ะ เทเลย นี่อีกหน่วยหนึ่งนะ แต่ละลูกนะคะ มึงนี่ ใหญ่เลยค่ะ หอยปาด เอ้ย หอยปลอดสารพิษ บ่แม่นปาดค่ะ เว้าผิด บ่ได้ใส่หญ้า ไอ้ใส่ยา ใส่หยังฆ่าหอยบ่ค่ะ บ่ได้เฮ็ดค่ะ เพราะแม่เพียวกะสิลงไปถอนหญ้าลงไปซามเข้าอยู่ค่ะ บ่กล้า เพราะปีที่แล้วนั่น คนอื่นนาคนอื่นเขาใส่แล้ว แม่เพียวลงไปซามเข้าค่ะ ขานี่เป็นตุ่มหมดเลย คันค่ะ นี่เลยพี่ตัวหนึ่งจะบ่เห็นนี่ ตัวเบ้อเร่อเลย พระเฒ่าเพิ่นบ่เห็นค่ะนี่ ใส่ นี่ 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 กระดุกกระดิกค่ะ เพิ่นบ่เห็น เพิ่นว่า ต้องเฮ็ดเองไม้ค่ะ เป็นไม้แบบ ใส่กระตอง คือ กระตองกบ กระตองเขียดนี่แหละค่ะ ใส่ตัวหนึ่งหลุดเลยเด้อ เออ นี่ นี่ เออ หันเด้ ฮ้องแล้วค่ะท่านผู้ชม 5-6 โมงเลยเด้ มาฟังเสียงกบเสียงเขียดฮ้องนำกัน ตอนเที่ยงเนาะ สายๆ ผ่านเนาะ ฝนตกตะกี้เนี่ยค่ะท่านผู้ชม ว่างจักโมงฮะพี่ ฝนตก บ่ายโมงเนาะ ตกแฮงขนาดค่ะท่านผู้ชม ตกประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงเนี่ย น้ำเนี่ย โอ้ย สุดยอดเลย แม่เพียวกะว่าสิพาผู้เฒ่าไปอ่างหินเสน่ห์นี่ ไปเบิ่งปลาตอนมันนี่ขึ้นค่ะ น้ำฝนมาหัน ผู้เฒ่าว่า เอาไปมื้ออื่นก่อน จะไป เขาบอกไปลัดปลาหันได้ปลาขนาด เขาว่าได้แต่ปลากดเขาว่า เอ้ยน้องเพิ่นเว้าให้ฟังนะคะ
ใช่เลย
อ่านจะบ่เห็นหัน หัน อ๋อ แดงๆ นี่ ไข่หอยเชอรี่นะคะนี่ นี่นะคะนี่ แน่นอนของเพิ่นอยู่นะคะนี่ สั้นแค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยค่ะ ผิดถูกยังไงอย่าว่ากันนะคะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ